สวัสดีค่ะ เจรนัยธนกิจนะคะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์บริษัท PolyHERB เน็ตเวิร์ก จำกัดนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์นะคะ หากเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงไวรัสหรือว่าแบคทีเรียก็ไม่สามารถที่จะทำลายเซลล์ในร่างกายของเราได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเราจะทำอย่างไรให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ปราศจากอนุมูลอิสระหรือว่าสารพิษ แม้กระทั่งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะคะ ที่จะเข้ามาทำลายร่างกายของเราได้นะคะ เราก็จะต้องมาทำการรู้จักกับอนุมูลอิสระนะคะกันก่อน แต่ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านคงจะรู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นต้นเหตุของโรคร้ายต่างๆนะคะและถ้าถามว่าอนุมูลอิสระมาจากไหน ก็มาจากมลภาวะรอบๆตัวเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฝุ่นควันนะคะ ควันพิษ รถยนต์นะคะ แสงแดด ควันบุหรี่นะคะ หรือแม้กระทั่ง อะไรคะ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองในร่างกายของเราก็สามารถที่จะเกิดอนุมูลอิสระได้ อย่างเช่นความเครียดนะคะ การที่เราท้องผูกไม่ขับถ่ายนะคะ อนุมูลอิสระจะทำให้ร่างกายของเราเกิดความผิดปกตินะคะ อนุมูลอิสระเป็นโมเลกุลที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเองนะคะ แล้วไปทำปฏิกิริยากับเซลล์ค่ะ อนุมูลอิสระกับเซลล์เจอกันเกิดการทำร้ายกันขึ้นนะคะ อนุมูลอิสระเปรียบเสมือนไฟและเซลล์ในร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนบ้านนะคะ ถ้าบ้านของเราถูกไฟไหม้ ร่างกายของเราก็จะเกิดความแปรปรวนนะคะ เกิดความผิดปกติไปนะคะ เผาไหม้ส่วนไหนนะคะ เราถ้าเราเปรียบอนุมูลอิสระว่าเป็นไฟ เผาไหม้ผิวใช่ไหมคะ ผิวเราก็จะแห้งหยาบกร้าน หมองคล้ำทำให้เราแก่ก่อนวัยนะคะ และถ้าทำลายสมองล่ะคะ ก็จะทำให้เราเป็นอัลไซเมอร์ ทำลายเซลล์ในร่างกายของเราให้แปรสภาพไปนะคะ หากร่างกายของเราเกิดการอักเสบหรือว่ามีการ mutation ต้องบอกว่าเซลล์เปลี่ยนแปลงไป ดี เอ็น เอ เพี้ยนไปนั่นเอง เกิดการเติบโตที่ผิดปกติ เกิดเซลล์ผิดปกติขึ้นที่ร่างกายของเราไม่ต้องการ นั่นคือเซลล์มะเร็งนะคะ และหากหลอดเลือดของเราเกิดอนุมูลอิสระไปทำลาย ก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวนะคะ ตาค่ะ อวัยวะของเราดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมคะ หากอนุมูลอิสระไปทำลายก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องดวงตาเป็นต้อกระจกนะคะ แม้กระทั่งเรื่องข้อนะคะ ข้อต่างๆในร่างกายของเรานะคะ หากมีอนุมูลอิสระทำลายก็จะทำให้เกิดความเสียหายเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกันนะคะ เซลล์ปกติในร่างกายของเรานะคะ มีลักษณะคล้ายกับไข่ไก่ หากเกิดความผิดปกติก็จะทำให้ร่างกายของเราเกิดความเสื่อมนะคะ ที่เรียกว่าโรคเสื่อมนั่นเองนะคะ เกิดแบบไหนบ้าง อย่างเช่นดวงตาเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะคะ ว่าหากอนุมูลอิสระทำลายดวงตาก็อาจจะทำให้เป็นต้อกระจก ตอนกลางคืนมองเห็นไม่ชัดตาแห้งนะคะ มีปัญหาสายตาสายตาเอียงนะคะ ผิวหนังก็นอกจากเกิด ริ้วรอยเหี่ยวย่นแล้วนะคะ การทำงานของใต้ชั้นผิวทำงานไม่ดีก็จะทำให้เป็นผื่นแพ้ผิวหนังได้นะคะ ผิวไม่ยืดหยุ่น ไขมันใต้ชั้นผิวหนังก็จะลดลงนะคะ ต่อมเหงื่อก็จะลดลง ร่างกายก็จะปรับอุณหภูมิไม่ดี ดังนั้นเมื่อเราอายุมากขึ้นเราอาจจะเกิดอาการหนาวง่าย ร้อนง่าย หรือเกิดอาการร้อนวูบวาบวูบวาบนั่นเอง เกิดรอยช้ำได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ และถ้าเกิดเป็นที่หูล่ะคะ หูเป็นยังไงคะ หูตึงค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินหรือทนเสียงดังมากไม่ได้นะคะ หรือหากเกิดกับหัวใจที่เล่าไปเมื่อสักครู่ว่าเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด มีไขมันเกาะค่ะ หัวใจก็จะทำงานหนักมากขึ้นนะคะ และระบบเผาผลาญจะทำงานได้ไม่ดี เมื่อเรามีอายุมากขึ้น การทำงานของต่อมไทรอยด์อาจจะผิดปกตินะคะ ในเรื่องของระบบขับถ่ายจะมีการปวดปัสสาวะบ่อย กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ท้องผูก ต่อมลูกหมากโตนะคะ นี่คือปัญหาในส่วนของการทำลายของอนุมูลอิสระนะคะ แม้กระทั่งระบบหายใจ การหายใจของปอดนะคะ จะลดลงจะสังเกตว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ปอดเราจะทำงานจะขยายตัวได้ไม่เท่าเดิม การหายใจก็จะไม่สะดวกนะคะ ทำให้รู้สึกหายใจขัดหายใจสูดลมหายใจได้น้อยลงนั่นเอง ปกตินะคะ ปอดเราจะมีความแข็งแรงแต่เมื่อเราอายุมากขึ้น ปอดเราจะติดเชื้อง่ายขึ้น เป็นหวัดง่าย สำลักง่าย ดังนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ให้ดี เพราะว่าช่วงนี้เราก็จะมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อทั้งแบคทีเรียไวรัสที่มาพร้อมกับหน้าร้อนนะคะ ซึ่งเป็นหน้าร้อนที่มีฝนตกด้วยนะคะ ดังนั้น แนะนำให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ในส่วนนี้อย่าให้อนุมูลอิสระมาทำร้ายเรามากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ กระดูกและข้อต่อค่ะ หากอนุมูลอิสระทำลายกระดูกและข้อต่อจะทำให้เรามีความสูงลดลง เกิดโรคกระดูกพรุน เกิดข้ออักเสบ กระดูกติดยากหากเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นหกล้มนะคะ ยืนเดินนะคะ เหล่านี้เป็นอาการที่เกิดจากอนุมูลอิสระทำร้ายร่างกายของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ปกป้องเซลล์และต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราง่ายๆด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตาแซนตินนะคะ ซึ่งแอสตาแซนตินเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดสารอาหารต้านอนุมูลอิสระแห่งยุคเลยทีเดียวนะคะ เป็นแอสตาแซนตินที่บรรจุอยู่ในนวัตกรรมที่เรียกว่ามิลลิแคปแคปซูลนะคะ เพื่อการดูแลอย่างเหนือระดับด้วย แอสตาแซนตินจาก เอ เอส เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งแหล่งที่มานะคะของแอสตาแซนตินโดยมากก็จะพบในพืชนะคะและสัตว์ยกตัวอย่างเช่น สัตว์ตระกูลแซลมอนจะมี แอสตาแซนตินอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่มากที่สุดจะมีอยู่ในสาหร่ายสีแดงที่เรียกว่าสาหร่าย ฮีมาโตคอคคัสพลูวิเอลิสนะคะ ซึ่งมีแอสตาแซนตินสูงถึง สี่หมื่น พี พี เอ็ม นะคะ ก็คือ สี่หมื่น หน่วยต่อล้านหน่วย แหล่งที่มาของแอสตาแซนตินที่มีมากที่สุดนะคะ พบในสาหร่ายสีแดงค่ะ แอสตาแซนตินนะคะคืออะไรเป็นสารสีแดงในกลุ่มของแคโรทีนอยด์นะคะ อย่างที่เรียนไว้พบมากที่สุดในสาหร่ายที่มีชื่อว่าฮีมาโตคอคคัสพลูวิเอลิสนะคะ ร่างกายของเราไม่สามารถสร้างเองได้ เราจะต้องได้รับจากการรับประทานเข้าไปเท่านั้นนะคะ มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ มีประสิทธิภาพสูงละลายได้ทั้งในน้ำและในน้ำมัน ซึ่งผ่านได้ถึงชั้นเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ แอสตาแซนตินนะคะเป็นสาหร่ายสีแดงที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ซึ่งประสิทธิภาพของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่านะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีกว่าโคเอนไซม์ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เท่า ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเมื่อเรารับประทานแอสตาแซนตินแล้วนะคะ เซลล์ของเราจะกลับมาฟื้นฟูดีแค่ไหน เพราะว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่เราบอกว่าเป็นผู้จัดการสร้างโรงงานสร้างพลังงานในระดับเซลล์ในร่างกายยังทำได้ดีไม่เท่ากับ แอสตาแซนตินเลยนะคะแอสตาแซนตินนะคะในกลไกของการทำงานนะคะ สามารถที่จะละลายได้ทั้งในน้ำและน้ำมัน จึงสามารถผ่านเข้าไปในเซลล์ได้ทุกๆอวัยวะนะคะ อย่างเช่นเซลล์สมองนะคะ ระบบหลอดเลือดและหัวใจรวมถึงผิวหนังนะคะ จะช่วยปกป้องเซลล์ที่ถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะแอสตาแซนตินกับสุขภาพนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพเราได้อย่างไรบ้าง ดูแลที่ไหนได้บ้างนะคะ ดูแลได้ทั้งสมองดวงตาผิวพรรณไต หัวใจตับปอดระบบภูมิคุ้มกันระบบขับถ่ายนะคะระบบสืบพันธุ์กล้ามเนื้อและการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็จะเป็นเรื่องของผิวพรรณไตดวงตาสมองหัวใจนะคะที่นิยมใช้มากที่สุดในเรื่องของการดูแลผิวพรรณเพราะว่าเซลล์ผิวนะคะเห็นผลได้เร็วแล้วก็ไวที่สุดวัดได้โดยตรงเลยนะคะแอสตาแซนตินกับผิวนะคะจะไปช่วยเรื่องของการลดริ้วรอยร่องลึกนะคะลดความหมองคล้ำช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนที่ชั้นผิวนะคะชะลอความเหี่ยวย่นของผิวได้นะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะแอสตาแซนตินจากสาหร่ายสีแดงนะคะลดผิวแห้งและหยาบกร้านได้ดีลดการสร้างการเกิดออกซิเดชันคือลดการเกิดผิวที่มีสีดำคล้ำแล้วก็เพิ่มการสร้างสีขาวนวลผุดผ่องขึ้นมาแทนนะคะลดการเกิดริ้วรอยร่องลึกนะคะเสริมคอลลาเจนใต้ชั้นผิวทำให้ผิวนะคะได้รับสารอาหารได้อย่างเต็มที่ผิวก็จะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ จากงานวิจัยนะคะพบว่าแอสตาแซนตินช่วยในการดูแลผิวพรรณนะคะดูแลผิวพรรณได้ดีผิวชุ่มชื้นยืดหยุ่นขึ้นภายในหกสัปดาห์นะคะลดร่องรอยตีนกาได้ในแปดสัปดาห์นะคะเมื่อรับประทานแอสตาแซนตินต่อเนื่องนะคะแอสตาแซนตินช่วยดูแลสายตานะคะจากงานวิจัยนะคะพบว่าแอสตาแซนตินสามารถที่จะลดความอ่อนล้าของดวงตาลงได้เมื่อรับประทานต่อเนื่อง สี่ สัปดาห์นะคะหากเรารับประทานต่อเนื่องนะคะแอสตาแซนตินรับประทานแค่เพียงวันละ หก มิลลิกรัมต่อวันต่อเนื่องเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ก็จะลดความอ่อนล้าของดวงตาได้และที่สำคัญนะคะช่วยปรับโฟกัสให้เรามองเห็นในที่มืดได้ดีมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนะคะ แอสตาแซนตินดีโดดเด่นอย่างไรทำไมต้องกินแอสตาแซนตินนะคะและแอสตาแซนตินนี้จะต้องเป็นยี่ห้ออะไรคะจะต้องเป็นแอสตาแซนตินจาก เอ เอส เอ็กซ์ นะคะเพราะว่า เอ เอส เอ็กซ์ ประกอบไปด้วยแอสตาแซนตินเข้มข้นถึง หก มิลลิกรัมนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะอยู่ในรูปแบบของของเหลวและบรรจุในนวัตกรรมที่เรียกว่านวัตกรรมมิลลิแคปเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ มาตอบคำถามกันค่ะ คิว แอนด์ เอ นะคะ สุดยอดผลิตภัณฑ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เอ เอส เอ็กซ์ มีจุดเด่นอย่างไรนะคะ เอ เอส เอ็กซ์ เป็นแอสตาแซนตินเข้มข้น หก มิลลิกรัมบรรจุอยู่ในมิลลิแคปนะคะ เอ เอส เอ็กซ์ มีสรรพคุณอย่างไรนะคะ เอ เอส เอ็กซ์ ประกอบไปด้วยแอสตาแซนตินซึ่งแอสตาแซนตินนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณดูแลหัวใจปกป้องดวงตาชะลอความชรานะคะ เอ เอส เอ็กซ์ แนะนำให้ใครบ้างแนะนำให้ผู้ที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปที่ต้องการดูแลผิวพรรณนะคะรับประทานอย่างไร เอ เอส เอ็กซ์ รับประทานอย่างไรบำรุงทั่วไปครั้งละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้าหรือเย็นนะคะหากมีปัญหาสุขภาพให้รับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้าและเย็นนะคะ เอ เอส เอ็กซ์ ไม่ควรแนะนำให้ใคร ไม่ควรแนะนำให้สตรีมีครรภ์หรือสตรีที่อยู่ในช่วงให้นมบุตรนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานต้องระมัดระวังในการรับประทานเพราะ เอ เอส เอ็กซ์ หรือว่าแอสตาแซนตินมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ และผู้ที่แพ้แอสตาแซนตินไม่แนะนำให้รับประทานนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ถัดไปนะคะ ผลิตภัณฑ์โมเนเซ่เบอรี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกที่ผสมผสานคุณค่าของสุดยอดสารอาหารแห่งภูมิปัญญาตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกันนะคะ สารสำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มะรุมทับทิม มังคุดมะเม่า ซึ่งเป็นภูมิปัญญาตะวันออกนะคะ และภูมิปัญญาตะวันตกนะคะ ได้แก่เปลือกสนมาริไทม์นะคะ mixed berry apple cider และโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ผสมผสานกันอยู่ในผลิตภัณฑ์ของโมเนเซ่เบอรี่นะคะ ซึ่งสารสำคัญเหล่านี้นะคะมาแยกออกเป็นคุณสมบัติที่แตกต่างของสมุนไพรนะคะ ยกตัวอย่างเป็นสมุนไพรไทยนะคะ เช่น มะรุมนะคะ มะรุมช่วยในเรื่องของการชะลอความชราจากสารสำคัญที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์นะคะ มีวิตามิน เอ ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา วิตามินซีป้องกันหวัดแคลเซียม ป้องกันกระดูกนะคะ โพแทสเซียมช่วยบำรุงสมองนะคะ ทับทิมค่ะ ทับทิมต้องเรียกว่าทับทิมเนี่ยเป็น superfruit ที่ใครๆก็อยากจะรับประทานแรกและก็ทราบถึงสรรพคุณของ superfruit มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ว่าทับทิมเนี่ยช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจน ลดการทำงานของเม็ดสี ลดการทำงานของวัยทอง ลดอาการนะคะ ลดอาการของวัยทอง ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก ต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะคะ และแซนโทนค่ะ แซนโทนจากมังคุดนะคะ ซึ่งบอกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นราชินีแห่งผลไม้ไทยกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นสาร antioxidant ลดการอักเสบนะคะ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ช่วยลดความเครียดนะคะ ฟื้นฟูผิวดูแลกระดูกป้องกันดวงตาให้ทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งได้ดีด้วยนะคะ สารสกัดจากมังคุดก็มีงานวิจัยหลากหลายข้อมูลนะคะในการสนับสนุนนะคะ มะเม่าค่ะ มะเม่าเรียกว่าไทเบอรี่นะคะ ไทเบอรี่นี่มีกรดอะมิโนสูงนะคะ มีวิตามินแร่ธาตุแคลเซียมธาตุเหล็กนะคะ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็วิตามิน อี สูงด้วยนะคะ นี่ต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาตะวันออกนะคะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างผลไม้นะคะ และสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ โมเนเซ่เบอรี่นะคะ มีการผสมผสานกันกับภูมิปัญญาตะวันตก ได้แก่เปลือกสนมาริไทม์นะคะ mixed berry apple cider โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ซึ่งเปลือกสนมาริไทม์ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งนับว่าเป็น super antioxidant ที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ลดการกระตุ้นนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างได้ผลนะคะ Apple cider ค่ะ Apple cider เนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ช่วยในการดีท็อกซ์แล้วก็ไปกระตุ้นการสร้างเมตาบอลิซึมนะคะ ช่วย balance พี เอช ในร่างกายให้ร่างกายของเราเกิดการสมดุลนะคะ Mixed Berry ค่ะ Mixed Berry เป็น Antioxidation นะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระบำรุงสายตานะคะ Antioxidant อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เติมพลังงานให้พลังงานในระดับเซลล์และที่สำคัญทำให้หัวใจของเราทำงานได้ดีด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นสุดยอดของสารต้านอนุมูลอิสระแห่งภูมิปัญญาตะวันตกเลยทีเดียวนะคะ ที่มีผสมอยู่ในโมเนเซ่เบอร์รี่นะคะ ผลิตภัณฑ์โมเนเซ่เบอร์รี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าประกวดผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจริงๆที่ดูแลสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ โมเนเซ่เบอรี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เป็นสารสกัดจากมังคุดและทับทิมเข้มข้น ผสานคุณค่าจากพืชผักผลไม้ หนึ่งเดียวในโลกที่ผสานคุณค่าของสุดยอดสารอาหารภูมิปัญญาตะวันตกและตะวันออก รวบรวมสิ่งดีๆจากโลกใบนี้เพื่อคุณและคนที่คุณรัก อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นชะลอความชราลดความเสื่อมของร่างกายเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่เติมสีนะคะ ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ไม่มีพิษต่อตับด้วยนะคะ วิธีรับประทานโมเนเซ่เบอร์รี่นะคะ ที่ให้ผลดีก็คือรับประทานครั้งละ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ สิบห้า มิลลิลิตร ก่อนหรือหลังอาหารวันละ สาม ครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์ ผลิตภัณฑ์ สอง ชนิดที่แนะนำคือโมเนเซ่เบอร์รี่และผลิตภัณฑ์ เอ เอส เอ็กซ์ นะคะ หากเซลล์แข็งแรงไวรัสหรือแบคทีเรียก็ไม่อาจทำลายเซลล์ในร่างกายของเราได้นะคะ ดูแลตัวเองไว้ตั้งแต่วันนี้ รับประทานโมเนเซ่เบอร์รี่และ เอ เอส เอ็กซ์ เป็นประจำนะคะ สวัสดีค่ะ